มีไปญี่ปุ่นกัน แม่ ไปญี่ปุ่นนะ หมี
ครับ
เราอยู่ญี่ปุ่นแล้ว
ฮะจริงเหรอ
จริงเราอยู่ญี่ปุ่นแล้ว เราอยู่ญี่ปุ่น แต่ว่าตอนนี้พูดเสียงดังไม่ได้เพราะว่า อยู่ในร้านอาหาร ก็เราอยู่ร้านชื่ออะไรนะอินิตป่ะ
อินิต
อินิตอยู่ตรงกินซ่าใกล้ๆกับโรงแรม อีเวนต์เกิดขึ้นมากมายในตอนนี้เราก็ได้มานั่งกินข้าวสักทีแต่กินข้าวเสร็จก็คง
อย่างแรกก็คือหาที่กดเงิน
ใช่กดเงินสดก่อนแล้วก็
เพราะบ้งสองใบกดไม่ได้เลยสักคน
แต่ถ้ากดไม่ได้แต่รูดได้ก็ยังโอเค
อืม อ่ะรอลุ้นมือเนี้ยจะรูดได้หรือเปล่า
ไม่รู้เดี๋ยวให้ร้านเขาลองให้ถ้าไม่ได้ก็ค่อยจ่ายเงินสด
ล้างจาน
โอเค ไปกินข้าวก่อนแล้วค่อยว่ากัน
อืม ไป
ในทริปนี้นะครับเรามีผู้ร่วมทริปเป็นน้องชายน้องสาว น้องภูและน้องฟ้า ที่มาร่วมชะตากรรมอันแสนจะลำบากลำบนทุกข์ยาก อาหารมาแล้วของเราเป็น beef stew สตูเนื้อ ฉ่ำๆส่วนของคุณคิมเป็น คาเร่ใช่ไหม แล้วก็ของหมีเป็นอะไรนะ เป็นอุด้ง
เป็น
หมู
อุด้งหมูใช่แล้วก็มีผักจีน
แล้วก็ของฟ้าเป็น
คาโบนาร่า
น่ากิน
คาโบนาร่าเยิ้มๆยอด เดี๋ยวกินข้าวก่อนอาหารจบคนไม่จบ ต่อได้แหละ
ของหวานค่ะ
ชีสเค้กแล้วก็มีอันนี้คือ ทาร์ตแอปเปิลทาร์ต
โอเคใช่
โฟกัสซี
ถ่ายรูปพี่
โอเค ไปกินของหวานกันต่อ ตอนนี้กินอิ่มแล้ว quest ต่อไปคือหาที่ กดเงินให้สำเร็จให้ได้ไม่งั้นเราจะไม่มีเงินสดใช้แล้วจะลำบากมากๆกลับมาที่ห้องแล้วเรียกว่าทำภารกิจสำเร็จไป เสี้ยวหนึ่งก็คือได้เงินมาพอที่จะใช้ไปสัก 3-4 วัน แต่ว่ายังไม่พอไปดิสนีย์แลนด์เดี๋ยวต้องไปกดเพิ่มวันหลังส่วนนี้พักก่อน ตอนนี้เราอยู่กันที่อาซากุสะหรือว่าวัดเซนโซ วัดที่คนมาขอพรกันเยอะๆที่ดังๆที่มีโคมอ่ะโคมอยู่ตรงเนี้ยโคมแดงอาซากุสะอยู่ตรงเนี้ย ตอนนี้คนแน่นมากเรามาวันอาทิตย์ก็สมควรแหละคนจะเยอะ แล้วก็ต้องถ่ายแบบอย่างเงี้ยเพื่อที่จะได้ไปติดคนข้างหลัง ใช่ไหม หมีหาย
อยู่นี่
จะแวบ
ฮัลโหล
โอเควันนี้แผนก็คือเราจะมาอาซากุสะไปอูเอโนะ ไปเดินเล่น สถานีโตเกียวแล้วก็กลับไปกินข้าวที่กินซ่าเหมือนเดิม
มาหาผัวค่ะ
เราใส่กันมา
ใส่กิโมโน
มาขอผัว
ไปดูว่ามีไหม
ดีนะ
เราอยู่หน้าวัดแล้วเราเดิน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 เข้ามาในซอยเนี่ย ถึงหน้าวัดแล้ววัดก็จะมีโคมแดงอีกโคมนึงมันมีโคมหน้ากับโคมหลังนะตอนนี้เราอยู่ที่โคมข้างหลังที่มาขอพรกัน แต่ตรงนี้ไม่มีใครเชื่อเรื่องพรเลยเนาะ เนาะ
ใช่
เนาะ เนาะ
แล้วใครบนไว้
จำไม่ได้แล้วมันนานมาแล้ว สมัยยังก่อนไปเยอรมันอีกนานมากก็เดี๋ยวเราไปไหว้พระแล้วก็หาของกินแถวนี้
หรือว่าเราไม่ใส่แมส
เมื่อกี้เราไปไหว้เทพข้างบนเสร็จแล้วข้างบนนี้เป็นเทพนะไม่ใช่พระนะ เพราะงั้นวิธีไหว้ก็จะเป็นตบมือสองครั้งใช่ไหมเรียกโชคดีสำหรับนักเรียนหมอที่มาที่นี่ก็คือตอนนี้กำลังไปเรียกโชคอย่างเต็มที่อยู่ เพราะต่อให้เก่งวิทยาศาสตร์แค่ไหนก็ยังหาแฟนไม่ได้นะครับนักเรียนหมอตอนนี้ก็เลยพึ่งโชคด้วยการไป กำลังไป นู่น นักเรียนหมอของเราที่เชื่อเรื่องวิทยาศาสตร์สุดใจตอนนี้พึ่งดวงแบบสุดใจเหมือนกันนะครับเพื่อให้ได้แฟนสักคน ยอดเลยน้องสาวผม หลังจากนี้ก็คงไปซื้อเครื่องรางแล้วก็หาอะไรกินแถวนี้ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนที่หนึ่งอ่ะที่เดินมาจากอาซากุสะนิดนึงอ่ะ มันจะเป็นแม่น้ำครับ
ก็นิจิวะ
ตอนนี้เที่ยง
เสียงขึ้นเลยใช่
ตอนนี้เที่ยงกว่าแล้วออกมาจากอาซากุสะกันแล้วเพราะว่าคนแน่นมากตอนนี้หิวข้าวน่าจะต้องหาข้าวกินแถวนี้หรือไม่ก็อาจจะระหว่างทางไปอุเอโนะแต่จริงๆเราเดินมาคนละฝั่งอุเอโนะ ก็อยากมาดูแม่น้ำก่อน เพราะตรงนี้หนาวสะใจดีมาก
เย็นตึงหมดแล้วเนี่ยตอนนี้
ตึงโบ
ตึงเฮ้ย
ก็เดี๋ยวหาข้าวกินให้สำเร็จส่วนขนมก็คงต้องระหว่างทางแล้วแหละเพราะว่าเมื่อกี้สู้คนในอาซากุสะไม่ไหวดันมาวันอาทิตย์
มันเยอะมากเยอะเยอะมากไหลเบียดอ่ะ
คือทุกร้านเนี่ยต้องต่อคิวหมดเลยร้านข้าวร้านขนมร้านอะไรต่อคิวหมดเลยตอนนี้ก็เลยว่าออกมาดีกว่าแล้วก็ไปหาอะไรกินข้างนอก
พี่ถ่ายบีโลไว้อยู่เดี๋ยวไปดูบีโลเห็นบรรยากาศ
เป็น
นี่เราเจอเรือดำน้ำด้วยเรือดำน้ำ
มีเรือดำน้ำ ก็คือแม่น้ำเขาก็ดำกัน
อยากจะลง
หรือว่ามันเป็นร้านอาหารทรงเรือดำน้ำ
ไม่รู้แต่เขาสตาร์ทเครื่องเราก็เลยไม่แน่ใจอาจจะแบบเตรียมแบบ
อาจจะเป็นร้านอาหารทรงเรือดำน้ำ
ดำลงมาแล้ว
แล้วก็โอ้โหมาตากลมตรงนี้ตรงนี้ก็จะมี อะไรสีทองทองอ่ะสักอย่างหนึ่งอ่ะกับ โตเกียวสกายทาวเวอร์ใช่ไหมผมใช่ใช่ไหม ไม่รู้ใช่ไหม
น่าจะใช่
น่าจะใช่นะ
เราเห็นว่าสูงก็เรียกไว้ก่อน
ไปหาข้าว รอแล้วได้ร้านที่เป็นโซบะร้อน แล้วก็
อ๋อนะ
ข้าวหน้าคัตสึ น้องฟ้าเป็นแกงกะหรี่ ส่วนน้องปูกำลังไปสั่งอยู่ ไปกินข้าวแล้วก็ตอนที่อยู่อุเอโนะแล้วเดี๋ยวไปเที่ยวที่อุเอโนะต่อ
อร่อยนะ
ไป อ่านชื่อร้านไม่ออกแต่ว่า
อร่อยมากถูกมาก
ใช่ไหม
มีข้าวหน้าเนื้อทอดแล้วหมูทอดมีไข่ด้วยแบบ100
หมูทอด
กว่าบาทเอง
ใช่
แล้วก็โซบะเช่าของอ้วนโซบะร้อน 100 กว่าบาทแบบว้าวอร่อยไม่ธรรมดา
โซบะร้อน อร่อยมาก เป็นไง ไปเดี๋ยวเราเดินไปสวนดีกว่า ชึบ ตอนนี้อยู่โอเอโนพาร์คแล้วสภาพแบบ มืดมากตอนนี้เพิ่งบ่าย 2เองแต่มืดแบบ มืดอึมครึมเลย จะพยายามถ่ายไม่ติดคนอื่นแต่ก็ถ่ายอะไรกันหน้าห้องน้ำ
<laughs>
เห็นว่าตรงนู้นมีต้นซากุระอยู่ต้นหนึ่งที่ยังชมพูอยู่ต้นซากุระหรือเปล่า สีชมพูก็น่าจะมีแค่ต้นซากุระ
ไม่ดูเหมือนกัน ลองหันหลังเลยหันหลัง
ข้างหลัง
หมุน
ชึบ
หันหลัง
ชึบ
หมุนนี่หมุนนี่
เห็นไหมมันจะมี ต้นไม้ต้นเนี้ย ต้นตรงเนี้ย เนี่ยน่าจะต้นซากุระนะเพราะมันยังชมพูอยู่เห็นคนไปถ่ายรูปกัน ไหน แล้วก็มี
สิ่งนี้คือ
เป็นวัดเนาะ อากาศเย็นสบายมีที่นั่ง
อย่าลมตึงหัวฟูไปหมด
แล้วก็เดินมาจากอาซากุสะประมาณ15 นาที20 นาที ไม่ใช่20 นาที
น่าจะ20 <laughs> ดูสภาพแต่ละคนละ
แต่ว่า ได้แวะกินข้าวแล้วก็โอเคขึ้นแล้ว
อืม
ที่เหลือก็เดี๋ยวพักอยู่นี่แหละสบาย
เราไปสวนสัตว์
ๆเดี๋ยวลองเดินไปดูสวนสัตว์ด้วย อ่ะตอนนี้อยู่หน้าสวนสัตว์อุเอโนะแล้วแต่ทว่าทุกคนโหวตกันว่า ไปกินดีกว่า เพราะว่าถ้าเดิน
แล้วมันแค่หันซ้ายกับหันขวาเป็นเราจะเลือกอะไรระหว่างเดินไปหาสวนสัตว์
มีตลาด ตลาดอยู่ตรงนี้เหมือนมีของกินเยอะมากกับ ฝั่งนี้เป็น สวนสัตว์อุเอโนะแต่ว่าตอนนี้เรามาถึงก็คือจะ4 โมงแล้วเอ้ยใช่ไหมจะ4 โมง
เออ เอ้ย 3 โมง
จะ3 โมงแล้วสวนสัตว์ปิด5 โมงแล้ว4 โมงพระอาทิตย์ตก ก็เลยมันไม่น่าเดินได้เยอะก็กินดีกว่า
ใช่เป็นตัวเลือกที่ดีเลย
ใช่งั้นเราไปหาขนมกินกัน หนูได้อะไรมา
หนูได้ แพนด้าดังงู
มันดาดังโงะพี่เห็นได้เป็น ปลาหมึก เป็นปลาหมึกผัดกระทะ
ได้ เหมาะกับหนูมาก
แต่นั่งกินนั่งพักกันกัน มีอ้วนมี แอปเปิ้ล
หัวจะปวด
แอปเปิ้ล
ขนมเด็ก
นี่แหละสุดยอด
แอปเปิลเคลือบอะไรนะน้ำตาลแล้วน้ำตาลก็จะกรอบๆแล้วแอปเปิลข้างในก็จะอะไรก็ไม่
น้ำตาล ฉ่ำๆหวานๆ
ลอง
เนี่ยแหละสุดยอดก็ของน้องฟ้ามีอะไรนะ
มามี กล้วยเคลือบช็อกโกแลต กับ โชยุ something อะไรก็ไม่รู้
เต็มมือไปหมด
เขาบอกว่าโชยุกับ อะไรสักอย่างหนึ่ง
น่าจะเป็นดังโงะเหมือนกันมั้งโมจิ
น่าจะเป็นดังโมจิโชยุนะ
ไม่เขาฉี่
ข้าวจี่
ข้าวจี่
ข้าวจี่โชยุ หาที่นั่งกินอีกรอบหนึ่ง
โอเค
ไป อันนี้ก็คือโฉมหน้าของแอปเปิลเคลือบน้ำตาลนะครับ เรียกว่าสุดยอดแห่งความหวานกระจุกกันอยู่ในก้อนนี้ก้อนเดียว แต่ก็ยังไม่รู้จะกินไง กัดเข้าไปเลยเหรอ กัดไม่เข้า กัดไม่เข้า แต่หวานอร่อยดี น่าจะ มันต้องค่อยๆกินอ่ะ เป็นไง
อร่อย
อร่อยใช่ไหม
อืม
ก็น้ำตาลกับแอปเปิล เรียกว่าใช้ได้ เดี๋ยวแผนต่อไปคือคุณคิมอยากได้คาเฟ่นั่งแถวๆสถานีอุเอโนะก็เดี๋ยวไปตรงนั้นกัน
น้องภูอยากไปคาเฟ่เหรอ ฮะ
หลังจากอยู่อุเอโนะมาสักพักจนรู้สึกหนำใจแล้วนะตอนนี้น่าจะต้องกลับไปพักต่อกินซ่าซะแล้ว เป้าหมายโตเกียวสเตชันน่าจะไม่ไหวแล้วเพราะตอนนี้อุณหภูมิต่ำลงมาจะเหลือ9องศาแล้วป่ะ หนาวมาก ฝนตกด้วย ก็ กลับไปเจอที่กินซ่าบาย สวัสดีเรามนุษย์ลาเต้ พบกับวันที่4วันนี้วันที่4แล้วที่อยู่ที่นี่เมื่อวานคลิปหายไปวันหนึ่งเพราะว่าถ่ายไม่รู้เรื่องเลย วันนี้เดี๋ยวเราจะไปดิสนีย์แลนด์กันแต่ก่อนไปดิสนีย์แลนด์เราจะเดิน ไปช้อปปิ้ง ระหว่างทางไปสถานีโตเกียว ก็คิดว่าน่าจะไปช็อป Peak Design กับช็อปโซนี่ก่อน แต่ว่าวันนี้หนาวมาก ประมาณ4องศาแต่เขาบอกว่าแดดจะออกนะ ก็เลยคิดว่าใส่เสื้อไม่หนาไปใส่เสื้อไม่หนาไปปุ๊บ ออกมาจากโรงแรม หนาว
ฟรีซเลยแหละทะลุแขนเสื้อเข้าไปเลย
<laughs> ตอนนี้เดินกันมาได้นิดหนึ่งก็เลยต้องพักหากาแฟกินก่อน นี่6องศา
ของจริง
เพราะงั้น เดี๋ยวเราน่าจะต้องพักถ่ายเป็น stop stop ไป stop ต่อไปน่าจะเป็น Sony Store ของกินซ่า ตอนนี้เราอยู่ที่ กินซ่าเพลสตึกกินซ่าชั้น4นะครับข้างหลังนี่เป็นช็อปโซนี่ ซึ่งเราทุกคนได้เสียหายไปแล้วตอนนี้เราได้ไมค์ ECM B10 มาในราคาแค่ 6,000 ถ้วนๆ น้องภูได้หูฟังที่อยากได้มาแล้ว ก็เรียบร้อยกับช็อปโซนี่ต่อไปเราไปช็อป Peak Design กันต่อ วิถีคน sad ครับ Peak Design ปิด โคตรเศร้า เราจะมีคอนเทนต์กันทุกอย่างไม่ได้นะ ออกทริปยังมีคอนเทนต์อีกเหรอ แต่ว่าพรุ่งนี้เขาบอกว่าจะเปิดนะ พรุ่งนี้ตอนเช้ายังพอมีเวลาว่างอาจจะมาหาดูได้ ส่วนวันนี้เดี๋ยวไปดิสนีย์แลนด์ก่อน ตอนนี้เราอยู่รถไฟสาย JE01 นะครับ ที่กำลังจะไป ไมฮามะ ก็คือดิสนีย์แลนด์ไม่มีคนเลย แล้วก็นั่งเหงาๆกันอยู่โดยที่ไม่รู้ว่ารถไฟจะออกไหม
เหมารถไฟ
โล่งโจ้ง ถูกไหมเนี่ยไม่รู้สิแต่มันขึ้นว่า JE01 ซึ่งในแมปก็บอกว่า JE01 คิดว่าใช่แหละ รถไฟมาแล้ว แล้วก็ อีกหนึ่งสถานี
この先、電車が揺れますのでご注意ください。
แต่มีคนง่วงนะกาแฟก็ช่วยอะไรเราไม่ได้
お立ちのお客様はつり革、手すりにおつかまりください。 We will be changing to another.
ถึงสถานีไมฮามาแล้วเดี๋ยวต้องไปซื้อตั๋วเข้าดิสนีย์แลนด์ แต่ว่าโคตรหนาวเลยหนีก่อนเราอยู่ดิสนีย์แลนด์
ง่วงอ่ะ
เราอยู่ดิสนีย์แลนด์
ง่วงนอน
ง่วงเหรอ งั้นเราไปนอนดิสนีย์แลนด์รีสอร์ทกันไป เราอยู่ดิสนีย์แลนด์แล้วแล้วก็ ฝั่งนู้นเป็น ปราสาทแต่จริงๆแล้วมันคือบ้านเราเองแหละ
มาถึงแล้วจ้า
เราก็จะได้ยินเสียงวีดว้ายของสาวๆนะ จากด้านหลังตลอดเวลา ได้ตั๋วมาแล้ว เดี๋ยวไปเดินเข้าทางนู้น เราเข้ามาแล้วดิสนีย์แลนด์ โอ้ยหนาว กับเหล่าลูกทัวร์ อ้าวคนเดียว ลูกทัวร์เป็นไงบ้าง ลูกทัวร์เป็นไงบ้าง
สนุก ก็ตื่นเต้นได้บัตรสีเหลือง
ตื่นเต้นได้บัตรไม่ตื่นเต้นได้เข้ามา
กำลังจะได้เข้าไปแล้วไงเดี๋ยวไปดูข้างใน
อ๋อโอเค ไป ข้างหน้านั่นคือปราสาทที่ทุกคนอยากมาดูนะครับในดิสนีย์แลนด์ สุดยอดอลังการจริง ห
เข้ามาแล้ว
มีซื้ออะไรไร้สาระอีกแล้วนะ
<laughs> ให้หันไปดูตัวเองก่อน
หมีซื้อแต่ของไร้สาระ ไม่เคยดูเลยครับว่าเงินพอใช้ไหม ทำไมหมีทำตัวอย่างนี้
เวอร์มาก ได้มาแล้วของร้านทานเลย
แล้วดู
เออดูข้างในก่อน
ทุกคนซื้อแต่อะไรกันเนี่ย ใช้เงินกันไม่บรรยะบรรยังเลยนะ หมีได้มาเที่ยวบ้านอ้วนแล้วนะ
ครับ ฮะไหน
นู่นไงล่ะบ้านอ้วนเอง
โอ้โหอยู่ห้องไหนคะ
อยู่ห้องบนสุดเลยทุกวันนี้แบบ
หอคอย
สั่งแก๊ปทีก็คือเดินลงอย่างไกลกว่าจะถึงข้างล่าง
หอมแล้วมั้ง
ตอนนี้ เราคนหิวทั้งหลายก็ได้ของกินแล้วแต่เข้ามา
ได้เป็น four special sets นะคะเป็น
ใหญ่โตมาก
cheese dog ดูน่ารักมากดูมีเขาเรียกอะไรโบของมินนี่เมาส์ด้วย
นี่ตรงนี้ เป็นไส้กรอก
เป็น4 เซต แล้วดูให้ดูวิวที่เรากินอาหารกันมื้อแรกในดิสนีย์แลนด์
ก็จะเป็นวิวปราสาท นี่กับ เซตอาหารสุดเยอะ เดี๋ยวรอน้องมาแล้วเราก็กินเลยแล้วกันหิวแล้ว รสชาติเป็นไง ก็เป็นไฟ
ไม่ฝ่าย
ข้างในชีสด็อกนะก็จะเป็น ไส้กรอกขนมปัง แล้วก็ซอสแล้วก็ชีส โหหนำใจมาก อร่อยอร่อย คุณคิมครับสัมภาษณ์ครับ
ไม่เคยเห็นแดด
พยากรณ์อากาศวันนี้บอกว่าแดดจะออกคิดว่าแดดจะออกนานไหมครับ ประมาณ2 นาทีครับ เมื่อกี้ออกไปตั้งประมาณ7 วินาที
นี่มาแล้วมาแล้ว
เราจะได้เห็นท้องฟ้าสีครามกันใช่ไหมครับวันนี้
ผมคิดว่าไม่ครับแต่ เราเชื่อมั่นได้ครับ เรามีความหวังได้
อ้าว
กัดทีละครึ่งก็ได้
โอ้ยโอ้ยร่วง้
โอ
ถ่ายสโลว์ไว้ปะ
ไม่ได้ถ่ายสโลว์ เข้าใจพลังของชีสด็อกก็ยังล่ะว่ามันฉ่ำแค่ไหน
เอาลงกล่องเลย
ไม่มันคือชีสด็อก
สวัสดีค่ะ ต่อไปเราจะไปหาซื้อขนมโมจิเขียวกันนะคะ ซึ่งในกล่องเนี่ยมันจะมี3ลูก 3รส แต่รสที่อร่อยที่สุดมีอยู่รสเดียวก็คือรสช็อกโกแลตค่ะ
ในที่สุดก็แดดออกแล้วโอ้สุดยอด
ความย้อนแย้งไม่มีอยู่จริง
เป็นไง
ไทยอีกไทยอีก
แดดออกแล้ว
ก็ยังหนาวอยู่ดี
แต่ว่า
แดดออกแต่ลมเย็นมันไม่ได้ช่วยอะไรเลย
แต่ก็ดีกว่าเจอฝน
ใช่
เราจะไปเล่นอะไรกันเนี่ย
เล่นล่องแก่งค่ะ
ล่องแก่ง
ในอากาศแบบนี้ ซึ่ง
เครื่องเล่นที่แห้งๆมีเยอะแยะ
ไม่เล่น
มาเล่นอันที่
มันเขียนป้ายว่า you may get wet แล้วก็อากาศแบบนี้
และอากาศ
ในอุณหภูมิ-4 องศา กับล่องแก่ง
ก็ดูเข้ากันดีนี่
แม่คันนิ้งน่าจะเกาะเสื้ออยู่ ลงมารอดูได้เลย
ยังจะถ่ายอีก
เป็นไงบ้าง
ใครอยากเล่น
นี่
คนนี้ใครเปียกทุกคนยกเว้นคนนี้
คนนี้
เปียกกันหมดเลย3คนยกเว้นคนที่อยากเล่นไม่เปียก
ตอนนี้คือ
สภาพดูหัวเปียก
หัว
แว่นเปียก
ชุ่มไปหมดแล้ว
แมสเปียก
เละเทะเตรียมเปลี่ยนแมสหาที่พักได้เลย
แล้วดูอากาศอุณหภูมิเท่านี้ทรมาน
โคตรหนาว
เขาเต้นกันเป็นทุกคนเลย
เฮ้ย
อุ้ยเอาไปดู
เฮ้ย
เราต้องก้าวแล้วนะ
โอ้ทุกคนเต้นได้ดีจัง ดูน่าสนุกอ่ะทำไมเราเต้นไม่ได้อ่ะ
เฮ้ยทำไมอ่ะทำไมทุกคนไม่เป็นอ่ะไปดู
เต้นเป็นทุกคนเลยนะ
เดี๋ยวขนาดเด็กๆยังเต้นได้
ทุกคนเต้น
ทำไมทุกคนเต้นได้
น่ารักน่ารักสุดๆเลย โหดีจัง ถ้าเราเต้นก็คือโยก โยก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 
เรายกตามจังหวะอย่างเดียว
<laughs> ไป นี่ก็เป็นคุณลุงเล่นไฟนะครับที่ กำลังคราฟงานแก้ว ยอดโคตรเท่เลยเราเจอ อะไร
เราจะเขียว
เราเจอเขียวแล้วตรงนู้น
ในที่สุด
ในที่สุด quest วันนี้
ใช่เหรอ
ใช่
ใช่เหรอ
ใช่เขียว
พี่กันใบเขียว
เราเจอเขียวแล้วสั่งมาเลย2ชุดเต็มๆแล้วมาแบ่งกันกิน ไป ได้แล้วเราก็ได้สั่งซื้อเขียวไป2ชุดสำเร็จนะครับ ในที่สุดเราก็ได้กินเขียวสักที ดูนั่นสิ แล้วเขาก็จะ คิดเงินเราหลังจากคิดเงินเขาก็จะหยิบเขียวมาเช็ดให้ เช็ดนี่หมายถึงเช็ดแก้วนะ แล้วก็ได้กินในที่สุดแล้ว เย้ สัมภาษณ์หน่อยครับคุณคิดยังไงกับขนมเขียวครับ
คิดว่าดีครับถึงผมจะไม่เคยกินมันก่อนก็เถอะ
โอเคถือว่ายอด Finally
เขียว
finally เขียวเขียวไม่โฟกัส
เขียว
เขียว ได้แล้วเราได้กินเขียวแล้วถือว่าวันนี้เราก็เสร็จไป quest นึงแหละ
Mission complete แม้ว่าจะไม่มี palette
แต่เราได้กินเขียวนะ
แต่ว่าไม่มี palette
เราได้กินเขียวนะ
ก็ได้
<laughs> ไหนรีวิวเขียวหน่อย
น่ารักมากดูมันจุกจิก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 เหมือนโฟกัสไหม
โฟกัสแล้ว โอ้ไหนลองฉีกเขียวให้ดูหน่อย
จุกจิกจุกจิกจุกจิก โอ้ยจะฉีกน้องเลยเหรอ
ได้แล้ว จับฉีกดีๆนะ
โอเค
หยิบขึ้นมาฉีกดีๆ
ได้นะ อ่ะฉีกข้างๆเพื่อไม่เป็นการทำร้ายจิตใจน้อง
เป็นไง
โอ้
โมจิ
งับ อืม อืม
อร่อยไหม
อ๋อ
อันหนึ่ง ถอดแมสก่อน
สตรอเบอรี่
อร่อย
ใช่ไหม น้องเขียวหนูอร่อยมาก ต้องลอง
ผมว่า
ต้องมาลองมีสาม
มี3รสด้วย อันเดียว
อ๋อมีสามรสเหรอ
ใช่แล้ว
สตรอเบอรี่อร่อยผ่านแต่เดี๋ยวรสอื่นเดี๋ยวไปลองก่อน
เขียวอีกหนึ่งตัวเดี๋ยวลองกินดู ลำบากกันด้วย
สตรอเบอรี่อร่อยมาก ปูลองยัง
ช็อกโกแลต ไม่โฟกัสซะด้วยขยับมาหน่อย ช็อกโกแลตอร่อย ลอง อร่อยไหม
อืม อร่อยคือข้าวหมวด
<laughs>
อร่อย
นี่แหละ
เนี่ย มา beauty blogger ท่านหนึ่ง ก็คือไม่ได้ อร่อย
เดี๋ยวลองอีกรสหนึ่ง เดี๋ยวลองอีกรสหนึ่งรสสุดท้ายไม่รู้แต่นี่คือน้องเขียวตัวสุดท้ายของเรา
รสอะไรอ่ะ บีบแก้มน้องดิ
มีแก้ม น้องยูหมดแล้ว ลองกัดหน้าน้องเลยนะ เป็นคนโหดร้าย
วานิลา
เหมือนคัสตาร์ด มันเป็น ก็เหลืองๆเหมือนคัสตาร์ดมันเป็นคัสตาร์ดคัสตาร์ด มันเป็นคัสตาร์ดที่หอมมากเลย ดี
อร่อยช็อกโกแลตคือเข้มมาก
อร่อยดี วันนี้ภารกิจดิสนีย์แลนด์กับน้องเขียวสำเร็จแล้ว ถึงจะตัดภารกิจพาเลทไปแล้วก็เถอะ แต่ว่าเดี๋ยวคงเดินเล่นต่อได้สักพักแหละ
อืม
ดูว่าใครจะไม่ไหวก่อนเพราะตอนเนี้ย หนาวมาก
อืมหนาวมาก
กลัวว่าจะหนาวกันไม่ไหว
เดี๋ยวแต่ถ้าหนาวก็เนี่ยเข้าไปใน store มันจะอุ่น ไปช้อปปิ้ง
ได้เลยไปแผนต่อไปคือไปตะลุยช็อปกัน ไปหมี
ไป
insert บรรยากาศนะจ๊ะเราจะไม่ตัดเสียงออกด้วย คนดูไปตัดเสียงในหัวกันเอาเองนะ ใส่เพลงดิสนีย์กันเข้าไป เราไม่ใส่ให้เพราะเดี๋ยวเราติดลิขสิทธิ์ แต่ดูนั่นสิ สวยงาม ไป แล้วเราก็อยู่นี่จนถึง5 โมงแล้ว ก็ยังคึกคืนอยู่นะที่นี่ แต่ว่าเราเริ่มไม่ไหวแล้ว หนาวด้วย น้องภูเจ็บเท้าด้วย โอเค แผนต่อไปเดี๋ยวก็คงกลับที่พักไปพักแล้วก็ออกไปกิน ร้านฟุกุมิมิเหมือนเดิม หาน้ำซ่าๆกินแล้วก็แวะไปทอยปาร์คซื้อของเล่น ต่อ ช้อปปิ้งที่นี่จนหนำใจแล้ว เดี๋ยวไปช้อปปิ้งที่ทอยปาร์คต่อ เป็นไงฟ้าดิสนีย์แลนด์
หมดตูด
<laughs> เรียกว่า
ต้องเบิกกองกลางเลยอ่ะ ตังหมด
아닌가?
สนุกมากคุณกิมเป็นไงบ้าง
เจ็บขา
เจ็บขาเดินไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวพาน้องไปพักก่อน กองชนกองกองชนกองหมี
โนไม่ขยับได้ครับ
เป็นไงบ้าง
อันนี้เหรอ
เป็นไง
สนุกมากสนุกสนุกมากต้องมาสักครั้งหนึ่งหลายครั้งก็ได้เพราะว่าเดี๋ยวก็ต้องมาซ้ำ
ใช่ แต่รู้สึกว่า มันซ้ำได้เนาะ มัน
เดี๋ยวก็ต้องมาซ้ำเพราะว่ามารอบเนี้ยไม่เจอพาเลท ซึ่ง ไม่รู้เพราะอะไรมันอาจจะจัดทุกเสาร์อาทิตย์ก็ได้ยังไม่ได้หาข้อมูลเลยว่าพนักงานบอกไม่มี ก็เลยไม่เป็นไรเดี๋ยวมาซ้ำอีกรอบ
ใช่เพราะว่าเดินทางมาง่ายมากลงรถไฟถึงเลย
ใช่เดี๋ยวบินมาอีกรอบหนึ่ง
เพราะงั้น ดิสนีย์แลนด์ก็จบเท่านี้ เดี๋ยวเรากลับไปอยู่กินซ่ากันก่อน กลับไปฐานทัพเราก่อน เอาของลงเอาอะไรไปพักผ่อนให้เสร็จก่อน หาข้าวกินแล้วก็ วันนี้ก็คงไปช้อปปิ้งต่อ ไป
นะ
insert แถมจ้าบรรยากาศหน้าดิสนีย์แลนด์ สุดยอดไปเลย สวยงามอลังการ รถไฟ ดีอย่างเขามีรถไฟวิ่งรอบด้วย อินเหรอเราอะ
หนาว
นึกว่ายังอินอยู่เห็นใส่ชุด
หนาว
โอเค ตอนนี้เราอยู่ร้านยากิโทรินะครับ ชื่อว่าโทริกิน
ธุรกิจ
เป็นร้านที่โดน recommend มา แล้วก็ มาถึงก็ต่อคิวกันยาว
โอ้คิวยาวขึ้นไปมันเป็นชั้นใต้ดิน
ๆ
คิวยาวขึ้นไปถึงชั้น
ถึงชั้นบนนะ
บนอะเดินขึ้นไปเรื่อย
ก็คิดว่าร้านนี้น่าจะเจ๋งจริง
ๆราคาดีอยู่นะเนี่ยแบบ200-300 เยน ก็ใช้ได้อยู่หลักร้อย
ใช่แต่เขาบอกว่าร้านนี้อาจจะรอนานหน่อย
อืม
ก็ เดี๋ยวก็รออาหารมาแล้วก็กินกัน ชุดแรกมาแล้วครับชุดไก่5ไม้มีตับด้วยแล้วก็มีไก่ย่างไก่ย่างหอมไก่ก้อนที่เขาเรียกว่าอะไรนะลูกชิ้นไก่ น่ากินมากกินโคตรหอมเลย เราต้องถ่ายแคบๆนะเราบอกคุณดูก่อนว่าเราต้องถ่ายแคบๆเพราะถ้าถ่ายกว้างๆจะเห็นสิ่งที่ไม่อยากเห็น
ไหนลอง
มันจะ เห็นเท่านี้แล้วกันไป แล้วก็มาอีกชุดนะครับไก่10ไม้เน้นๆไปกินกันให้หนำใจเลยวันนี้
ลองหยดนะ
แล้วก็นี่ ไม่โฟกัสซะด้วยไม่โฟกัสก็ช่างมันแหละตอนนี้อยากกิน เป็นไก่กับเห็ดชิตาเกะนะครับ ก็กินเลย หอมอร่อยมากเลย สุดยอด
ย่างด้วยอะไรไม่รู้อะรู้ว่าหอม
กับไม่น่าเชื่อร้านไก่ย่างที่ เป็ดอร่อยมาก เนื้อเป็ดคือแบบอร่อยมาก
อันนี้อะไร อืม เหมือนเจอเอ็นอะแบบ
อร่อยมาก หยุบหยบหยุบหยบ อร่อย ไปกินต่อแล้ว อย่างสุดท้ายนะครับก็คือ พร้อมนะ กล้องจอหลายกล้องมาก ชุน
ว้าว
ข้าวหน้าแซลมอน เรียกว่าเป็นคาร์บเดียวในโต๊ะนี้ที่เหลือเป็นโปรตีนหมดเลย
เหมือนอาหารเกาหลีเลย
โอ้ shit
ระวังมันร้อนนะ
ไม่ต้องระวังนะมันร้อนไปแล้ว
นี่ ลองข้าว กับแซลมอน ข้าวกับแซลมอน มือข้าวกับแซลมอน
มันปลาทู
เป็นข้าวแซลมอนที่เหมือนข้าวปลาทูมาก
แล้วเป็นแมวอยู่เราเป็นแมว
แต่กินกับไก่ก็น่าจะอร่อย
เหมือนอาหารเกาหลีปะที่มันจะแบบเกรียมๆติดหม้อโอ
น้องสาว เนี่ยตอนนี้น้องฟ้ากำลังคดข้าวอยู่นะครับเพราะว่าคดข้าวมันคืออย่างเงี้ย
้
ข้าวติดก้นหม้อก็คือเนี่ยขูดเอาขูดเอาเนี่ย
ขูดเอา
เพราะว่าข้าวมันอร่อยมาก แม้แต่ข้าวก้นหม้อก็อร่อย
อีก10ถ้วยยังไหว
เอาว่ะงั้นก็สั่งใช่ไหม
เนี่ยทุกคน
ที่นานแล้วนะครับของกินทั้งหมด
ใครทำ ใครทำหม้อนั้นหม้อนั้น
วันนี้ขอถ่ายแคบๆหน่อยนะเพราะว่าถ่ายกว้างๆไม่ได้จริงๆมีแต่ของดีๆทั้งนั้นเลยแต่ว่าไก่อร่อยมากร้านนี้ ร้านโทริกินนะครับอยู่กินซ่า เดินมาจากตรงโซนี่สโตร์แค่นิดหน่อยใกล้ๆเท่านั้นเอง
จากโรงแรมก็เท่าไหร่
จากไอบิสก็
ไม่กี่ร้อยเมตร
ไม่กี่ร้อยเมตรเดินมาแป๊บเดียวคือฝนตกด้วยตอนเดินมาแต่ก็ไม่ทันเปียกอ่ะ ไม่ทันเปียกก็ถึงแล้ว ใครมากินซ่าลองมาดูร้านนี้อร่อยดีจริงเราควรทำแมปนะว่าเราไปกินร้านไหนอร่อย
ปักหมุดไง
เรามีอีกร้านหนึ่งก็คือฟุกุมิมิ ร้านนั้นก็ดีอร่อยดี
ถ้าใครจะมากินซ่าก็เป็นอีก location หนึ่งที่ควรมา
เพราะว่ามันหาซื้อของง่ายมาก
ใช่แล้วอาหันขวาไปดองกี้หันข้างหลังไปทอยปาร์คหันซ้ายมาร้านอาหารตรงข้ามแฟมิลี่มาร์ทโอ้ยเลย
ใช่แล้วมีโซนี่สโตร์ที่ของถูกกว่าที่ไทยแบบ
อืม
เอาเรื่องมาก
อืม
คือทุกอย่างมันรวมอยู่ตรงนี้แล้วกินซ่าถนน6
เดินไปไอเนี่ยเดินไปสถานีได้สบาย
ใช่แล้วก็มีรถไฟตัดประมาณ4สายได้มั้งเดี๋ยวนี้
ดีอ่ะดีเดินทางง่าย
ใช่พอขึ้นรถไฟเป็นแล้วมันจะสนุกมากเที่ยวจากกินซ่าเนี่ย ไปส่วนวันนี้ กลับโรงแรมไปนอนดีกว่า นอนกี่ก่อนก็ได้ไป